โอวีไปไหนคะ วันนี้วันนี้วันอะไร today วันอะไร Halloween โอเคโควีจะไปไหน โอเค อู้ไปก็ว้าว อันนี้วันนี้แต่งตัวเป็นเป็นอะไรอ่ะหึไปก็โอเค ไปหลังไหนลูก ไปไหน โอเค ไป go ไปเลย go อืมอืมเฮ้ยไปไปนู่นโอเค ไปนู่นลูกไปโอเค โอเค go ลูก go <laughs> ไหนหันหน้ามาสิเฮ้ย <laughs> ไป go ไปเร็วไปขอขนมเขาเดี๋ยวนะคะ เราจะพาเข้าไปในบ้านนะคะเอ้ยดูดูคิ้ว <laughs> โอ้ฉันโอเค <laughs> Happy Halloween Thank you <laughs> บายบาย ไปนะคะ ไปอีกหลังหนึ่งค่ะ